เพลงอะไรต่อ
สำหรับสองเพลงที่ฝากมากับคุณน้องพิไลลักษณ์นะคะ เป็นการบอกสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างเราค่ะ คุณพิไลลักษณ์ก็อยู่ที่ช่วยงานของวัดไทย แอล เอ แล้วก็สั่งสอนลูกศิษย์หลายท่านให้ร้องเพลงเก่ง แล้วก็เป็นในแนวของสุนทราภรณ์ด้วยนะคะ แล้วลูกศิษย์ของคุณครูอีทที่ แอล เอ ก็พากันมาเรียนอบรมเพิ่มเติมกับอาจารย์ลงทองที่เมืองไทย ฉะนั้นสายสัมพันธ์ก็ยิ่งแน่นแฟ้นค่ะ เราฝากเสียงของเรามาให้น้องๆมีความสุข แล้วก็รำลึกถึงการห่วงใยกัน แล้วเราจะไม่ลืมกันด้วยเสียงของอาจารย์และที่มีความรักต่อน้องทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็ ครูอีทนะคะขอขอบพระคุณพี่ๆศิษย์รักรวงทอง แอล เอ ทุกท่านนะคะที่กรุณาต้อนรับอย่างประทับใจที่สุดนะคะแล้วก็ถ้ามีเวลาและมีโอกาสนะคะขอให้เชิญเชิญไป แอล เอ เราไปพบปะพวกเรานะคะที่นั่นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเคยไปมาแล้วหนหนึ่งนะคะคุณสุประชัยนำไปแต่ว่าตอนหลังท่านไปคนเดียวนะคะไปหลายครั้งแล้วด้วยบางทีปีละสองครั้งนี่นี่เพิ่งกลับมานะคะแล้วก็คิดว่าคงจะไปอีกครั้งหนึ่งปีหน้านะคะ
ท่านเป็นประธานฝ่ายบันเทิงของกลุ่มศิษย์รักรวงทองกรุงเทพมหานครนะคะเมืองไทยค่ะ ซึ่งภรรยาของท่านคุณปทุมสิงห์สนองก็น่ารักมากค่ะ ทั้งคู่ก็ช่วยเหลือในงานต้อนรับน้องๆในวันนี้ แล้วเป็นดีเจเองด้วยนะคะ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ชาวเราศิษย์รักรวงทองกทมได้มาร่วมในงานต้อนรับคุณตุ๊จันทรานะคะ
ค่ะ
คุณตุ๊จันทราด้วยค่ะ
คุณตุ๊นะคะ
วันนี้การก่อตั้งกลุ่มศิษย์รักรวงทองนี่ครบที่นี่นะคะ คุณตุ๊จันทรา คุณมณีรัตน์ วัฒนสมบัติ คุณกนิกา คุณปราณีค่ะ เรามากันพร้อมเพรียง
สวัสดีค่ะ
ทั้งหมดนะคะค่ะ ได้ดูแลอาจารย์อบรมสั่งสอนพวกท่าน ฝ่ายสวัสดิการอาหาร คุณกนิกาดวงมณีและน้องมณีรัตน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องมณีรัตน์
อบอุ่นมากค่ะ แล้วก็
น้องมณีรัตน์
ค่ะน้องมณีค่ะ เจ้าของโรงเรียนอนุบาลดีเด่นของกรุงเทพมหานครค่ะ โรงเรียนอนุบาลมณีรัตน์ ซึ่งเด็กๆที่โรงเรียนของท่านนี่ได้รับความอบอุ่นโอบกอดไว้ในอ้อมแขนการบริหารของคุณน้องมณีรัตน์นะคะ อย่างเสียสละเป็นอย่างมากนะคะ ในการเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยท่านก็จะช่วยเด็กๆก่อนที่จะนึกถึงตัวเองหรืออะไรต่างๆ เราได้ประจักษ์แก่ใจของเรานะคะว่าท่านเหมาะสำหรับจะเป็นแม่พิมพ์ที่ยิ่งใหญ่ของชาติเรานะคะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านหวังว่าคงได้พบกันอีกครั้งนะคะในเร็วๆนี้ค่ะ